สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามองความผันผวนจะอยู่ในกรอบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นเรามีการย่อตัวลงมานะคะ ก็ยังไม่ได้ทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดดีนะคะ แต่ก็ใกล้เคียงมากแล้วนะคะ แต่ก็ดูท่าทีมีวี่แววเรื่องของการน่าจะรับไหวสำหรับตัวแนวรับสำคัญทางจิตวิทยานะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด โอกาสที่จะเห็นความผันผวนของวันนี้จะมีค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นก่อนนะคะ จากบรรยากาศทางด้านการลงทุนนะคะ จากภูมิภาคแล้วก็รวมไปถึงดาวโจนส์ฟิวเจอร์ด้วยนะคะ จะเห็นว่าวันนี้ภูมิภาคเนี่ยเปิดสดใสนะคะ อยู่ในแดนบวกกันนะคะ ค่อนข้างมากทีเดียว แล้วก็ในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็บวกกันร่วมร้อยจุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมองว่าเป็นความคาดหวังในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกานะคะ จากผลกระทบในเรื่องของโควิด สิบเก้า คือเดิมเนี่ยมีประเด็นของตัวไบเดนมาตรการ หนึ่งจุดเก้าเก้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าตลาดตอบรับไปค่อนข้างเร็วนะคะ วันนี้มีสำทับมาเพิ่มนะคะ จากความเห็นของเจเน็ตเยเลนนะคะ ซึ่งเป็นอดีตประธานเฟด แล้วก็เป็นว่าที่รัฐมนตรีคลัง ของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ของไบเดนด้วยนะคะ ว่าจะมีการเสนอชื่อกันเข้าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางเยเลนเองเนี่ยมีการเผยความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ จากการสู้ภัยโควิดตรงนี้เนี่ยเขามองว่าเขาใช้คำว่า act big นะคะ คงต้องเล่นใหญ่นะคะสำหรับงานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะตีความความหมายไปในเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ที่จะมีออกมาหลังจากไบเดนเข้ารับตำแหน่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกเข้ามานะคะ ในเชิง sentiment ที่เพิ่งตอบรับนะคะ ในครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นบวกน่าจะช่วยหนุน sentiment ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเรามองเรื่องของ upside เนี่ยน่าจะแบบเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จำกัด เพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องติดตามต่อนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของพิธีการเข้าสาบานตนนะคะของไบเดนนะคะ ซึ่ง ตัวสถานการณ์ความวุ่นวายที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ นักลงทุนเนี่ยมีความระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเฝ้าระวังตัวสถานการณ์ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่อาคารรัฐสภานะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยทำให้ต้องมีการปิดไปชั่วคราว ไม่ได้มีการรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่ว่าคนก็ยังมีความสงสัยหรือว่าจับตาเฝ้าระวังกันต่อสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะคะ ในส่วนของพิธีการเข้าสาบานตนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นเซ็ตเนี่ย มีความผันผวนเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะคะ แต่คิดว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยรับอยู่จริงนะคะ แต่อัพไซด์ก็อาจจะยังคงจำกัดค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ยังมอง หนึ่งห้าสองศูนย์ บวกลบตรงนี้ไม่ไม่มากไม่เกิน ห้า จุดนะคะ ก็ มองว่าคงต้องจับตาแล้วในระหว่างทางเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของผลประกอบการแล้วนะคะคือเราเนี่ยอยู่ในฤดูประกาศผลประกอบการกลุ่มแบงค์นะคะเป็น sector แรกนะคะในสัปดาห์นี้นะคะทางสหรัฐเองก็มีเรื่องของผลประกอบการออกมาจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่จะ มีการประกาศในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบนะคะประจำสัปดาห์นะคะของสหรัฐซึ่งคาดว่าจะมีการลดลงนะคะแล้วก็ในส่วนของจีนนะคะในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องของการประกาศ ดอกเบี้ยเงินกู้ของจีนด้วยนะคะก็คงต้องติดตามสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่จะกำหนดความผันผวนของตลาดสำหรับระยะสั้นวันนี้นะคะ Pick of the Day ของเรานะคะเราเลือกตัวไหนมานะคะวันนี้เราเลือกมาสองตัวก็คือเอ่อ เนอ นะคะ เอ็น อี อาร์ แล้วก็ตัว ที วี โอ นะคะสำหรับตัว เอ็น อี อาร์ เนี่ยเราเลือกมาเรื่องของการ คาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่สี่นะคะน่าจะทำกำไรสุทธิเนี่ยได้ดีที่สุดนะคะของปีนะคะจากปริมาณการขายนะคะที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเป็น หนึ่งจุดสองห้า แสนตันนะคะจากคำสั่งซื้อของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะคะหลังจากมีโรงงานใหม่เนี่ยผลิตได้เต็มที่นะคะแล้วก็ยังได้ผลบวกด้านราคาด้วยนะคะราคาขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะส่งผลให้ margin เนี่ยดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกำไรน่าจะดีที่สุดของปีนะคะสำหรับตัวเนอนะคะนอกจากจะเชียร์เรื่องงบใน สี่ คิว แล้วเนี่ยยังเชียร์ในเรื่องของความดีที่จะมีต่อเนื่องไปในปี หกสี่ ด้วยนะคะ ก็คาดการณ์ว่างบปี หกสี่ เนี่ยยังดีต่อเนื่องจากคำสั่งซื้อของลูกค้านะคะที่เป็นสัญญาณในระยะยาวที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็แทบที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากภาษีของ เอ ดี นะคะจาก สหรัฐอเมริกานะคะเนื่องจากว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้มีการปรับราคาขายขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมองบวกๆต่อสำหรับ เอ็น อี อาร์ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักวิเคราะห์เรามีรายละเอียดมาให้ฟังกันนะคะส่วน ที วี โอ ที่เราเลือกเข้ามาวันนี้นะคะเป็น Pick of the Day อีกตัวหนึ่งนะคะก็ มองในแง่ของกำไรก็น่าจะเป็นทางบวกทางดีนะคะจากเรื่องของสต็อกถั่วเหลืองนะคะที่สหรัฐนะคะที่ต่ำลงกว่าคาดนะคะรวมไปถึงภาวะภัยแล้งในอเมริกาใต้นะคะได้ส่งผล ให้ผลผลิตเนี่ยต่ำกว่าคาดนะคะก็จะเป็นปัจจัยหนุนราคาถั่วเหลืองให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังได้ผลบวกจากราคาปาล์มนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ราคาถั่ว ราคาตัวน้ำมันนะคะราคาขายน้ำมันถั่วเหลืองก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็จะได้กำไรนะคะในส่วนของอีกแง่หนึ่งที่ ที วี โอ ค่อนข้างเด่นดังนะคะก็คือเรื่องของเงินปันผลนั่นเองนะคะก็นอกจากงบดีแล้วเนี่ยอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็จะดีด้วยนะคะมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะคะทำให้ Dividend Yield ของตัว ที วี โอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจของตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะนักลงทุนก็น่าจะสนใจในแง่นี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้สองตัวสำหรับ Pick of the Day นะคะ เอ็น อี อาร์ แล้วก็ตัว ที วี โอ นะคะส่วน Technical Pick วันนี้นะคะหุ้นสามตัวสำหรับเก็งกำไรทางด้านเทคนิคนะคะจะเป็นตัว ที เค เอ็น นะคะ Global แล้วก็ตัว Mac Group ค่ะ
วันนี้ทางด้านพื้นฐานก็ขอแนะนำ Mac Group ตรงกับเทคนิคพอดีนะคะ เมื่อวานเขาก็มีการประกาศร่วมพันธมิตรระดับโลก ลุยพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะคะ ลักษณะก็จะเป็นการทำแคมเปญการตลาดร่วมกัน ชื่อ Legend on Legend กับ Concept Mac Jean Every Day is a Match Day นะคะ ลักษณะการทำก็จะเป็นเห็น Mac โลโก้ในเกมการแข่งขัน ซึ่งจะถ่ายทอดสดทั่วทวีปเอเชียรวม สิบ แมตช์ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึงจบซีซั่นนะคะ แล้วก็เขาจะได้นักเตะระดับโลกอย่างไมเคิลโอเว่นแล้วก็ดิมิทาเบอร์บาทอฟเนี่ยร่วมเป็นแคมเปญอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ได้ Exclusive Item เช่นลูกบอลเสื้อยืดมาทำ online activity ซึ่งเรามองข่าวอันนี้เป็นข่าวบวก เนื่องจากเรามองว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยนับว่ามีแฟนคลับอยู่มากในประเทศไทย จึงมองว่าการที่เขาจะมีการออกเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษ เช่นพวก hoodie สเวตเตอร์เสื้อยืดหมวกผ้าเช็ดหน้าแจ็คเก็ตออกมาเนี่ยจะได้รับความสนใจดีด้วย ในส่วนค่าใช้จ่ายการตลาดเนี่ย แม้มองว่าอาจจะปรับสูงขึ้นจากเดิม แต่ถ้าพิจารณาเงินสดในมืออยู่ในระดับหลายร้อยล้าน ก็ทำให้ยังไม่น่ากังวลนะคะ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อแม็กนะคะ ด้วยราคาพื้นฐานปี หกสี่ ที่ สิบสอง บาท ยังมองเหมือนเดิมว่าในปี หกสี่ เนี่ยบริษัทมีความพร้อมที่จะรุกธุรกิจ หลังมีการปรับโครงสร้างไปก่อนหน้า แล้วเราก็คาดเห็นการทำ partnership หรือว่า collaboration ร่วมเอ่อเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเห็น เอ็ม แอนด์ เอ หรือ เจ วี เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยจากเงินสดในมือที่ค่อนข้างสูง ก็แนะนำซื้อนะคะ
ค่ะก็ตัว North East Rubber นะคะหรือ เอ็น อี อาร์ นะคะต้องบอกว่าไตรมาสสี่เนี่ยมาทั้งตัวยอดขายแล้วก็กำไรนะคะซึ่งจะเป็นกำไรสูงสุดของปีหกสามนะคะโดยปริมาณการขายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแสนห้า เอ่อ หนึ่งจุดสองห้า แสนตันนะคะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะจากคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นของลูกค้าหลักอย่างจีนนะคะจีนก็เป็นลูกค้าที่สำคัญของ เอ็น อี อาร์ ทั้งการขายในประเทศและส่งออกนะคะอีกทั้งยังได้ผลบวกจากราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากเป็นราคาที่ตกลงกันตั้งแต่ปลายไตรมาสสองนะคะที่ราคายางเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะหนุนให้ margin เพิ่มขึ้นนะคะแต่ต้องยอมรับว่าบางส่วนจะถูกลดทอนจากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะแล้วก็บาทที่แข็งค่าก็ทำให้มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะคะคาดกำไรสุทธิของ quarter สี่เนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะ แนวโน้ม สี่ คิว ที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะทำให้ทางฝ่ายปรับในเรื่องของประมาณการปีหกสามขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมนะคะ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบเก้า ล้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ปริมาณการขายเพิ่ม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ตันนะคะราคาขายเฉลี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดกำไรสุทธิ แปดร้อยสามสิบสี่ ล้านเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แนวโน้มปี หกสี่ เนี่ยก็ยังเติบโตได้ต่อนะคะ ต้องยอมรับว่าไอ้ต้องบอกว่ากำลังการผลิตของโรงงานใหม่ที่เริ่มผลิตมาตั้งแต่กรกฎาคม หกสาม เนี่ยก็ทำให้มีกำลังการผลิตรวมเป็น สี่แสนหกหมื่น ตันนะคะต่อปีนะคะคำสั่งซื้อที่เป็นสัญญาระยะยาวก็มีมากขึ้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ คิดเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเป้าปริมาณการขายปี หกสี่ นะคะ ที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตัน สี่แสนหนึ่งหมื่น ตันนะคะ ทางฝ่ายปรับในเรื่องของประมาณการผลประกอบการปี หกสี่ เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นยอดขายเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองหมื่นสองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านนะคะ กำไรสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องของตัวสินค้าใหม่เนี่ยอาจจะมีความล่าช้าจากกว่าเดิมอยู่แล้ว เอ่อ กว่าเดิมที่เคยแจ้งไว้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปี หกสี่ เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะยังไม่มีนัยยะต่อผลประกอบการนะคะ สำหรับสำหรับเรื่องภาษี เอ ดี จากสหรัฐนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าต้องยอมรับว่ากระทบกับตัวลูกค้าหลักของตัว เอ็น อี อาร์ เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าหลิงหลงเนี่ยเป็นลูกค้ารายสำคัญรายหนึ่งของ เอ็น อี อาร์ นะคะ มียอดขายประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ของยอดขายนะคะ ซึ่งได้รับอัตราภาษีสูงสุดนะคะ แต่ผู้ผู้บริหารแจ้งว่าคงไม่กระทบกับตัวผลประกอบการในปี หกสี่ นะคะ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยก็ยังมีการสั่งซื้อสัญญาระยะยาวกับบริษัทเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ year year นะคะ แล้วก็ไทยก็ยังเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของสหรัฐ แล้วก็ ในเรื่องของผู้ประกอบการในสหรัฐเองเนี่ยก็มีการปรับราคาขายนะคะ ขึ้นไปตั้งแต่ก่อนผล เอ ดี จะประกาศออกมาแล้วนะคะ ทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรนะคะ ราคาพื้นฐานปรับเป็น ห้าบาทสี่สิบ นะคะ เอ่อวันนี้ก็มี ตัวหุ้นมาแนะนำใหม่นะคะ ตัวนี้ก็คือ ดับเบิลยู พี นะคะ ดับเบิลยู พี เนี่ยทำประกอบธุรกิจค้าปิโตรเลียมเหลวนะคะ ก็คือ แอล พี จี นะคะ ภายใต้เครื่องหมาย World Gas นะคะ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็ยังเป็นรายได้หลักของบริษัทนะคะ แนวโน้มผลประกอบการปี หกสาม เนี่ยคาดว่าจะลดลงนะคะ หลัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยียนเยียนะคะ สำหรับตัวยอดกำไรที่ลดลงเนี่ยต้องยอมต้องบอกว่าได้รับผลกระทบนะคะ ทั้งจากในเรื่องของตัว โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้ในปริมาณการขายเนี่ยลดลงนะคะ แต่ทางบริษัทเองเนี่ย ก็มีการขยายฐานการลูกค้าเนี่ยไปสู่ภาคหุงต้มมากขึ้นนะคะ ก็ช่วยลดผลกระทบจากการหดตัวของอุปสงค์อุปสงค์ลงได้บางส่วนนะคะ คาดหมายกำไรสุทธิในปี สองห้าหกสาม เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะคะ ลดลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยียนเยียนะคะ แต่หากมาดูกำไรก่อนและการพิเศษเนี่ยพบว่าจะลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากปี หกสอง เนี่ยมีกำไรจากการขายเงินลงทุนเข้ามา หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทนะคะ สำหรับปี สองห้าหกสี่ เนี่ยคาดว่าผลประกอบการจะกลับมาฟื้นตัวนะคะ จากปัจจัยก็คือในเรื่องของการเพิ่มจุดกระจายสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ได้ตามแผนนะคะ ปริมาณการขายเนี่ยกลับมาฟื้นตัวตามการบริโภคที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยอดขายปี หกสี่ เนี่ย เอ่ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ด จ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนะคะภายใต้ปริมาณการขาย แปดแสน ตันนะคะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ราคาขายเนี่ยคาดว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเนื่องจากว่า คาดว่ารัฐบาลเนี่ยก็น่าจะยังตรึงราคาขายของแก๊ส แอล พี จี ไปในปีนี้อีกนะคะแนวโน้ม margin ก็ค่อนข้างทรงตัวนะคะแม้ว่าจะได้ธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมเนี่ยแต่ต้องบอกว่าสัดส่วนรายได้ของธุรกิจใหม่เนี่ยที่ไปเน้นในกลุ่มเรื่องอาหารเนี่ยก็ยังเป็น สัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยหากเทียบกับธุรกิจหลักนะคะ ภาพรวมกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยียนเยียอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาทนะคะ ตัวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนในเรื่องเงินปันผลนะคะ เอ่ออยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะในสำหรับปี สองห้าหกสาม เนี่ยคาดว่าจะจ่ายได้ที่ประมาณ สิบห้า สตางค์นะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายเริ่มต้นแนะนำทยอยซื้อสำหรับตัวนี้นะคะ พี อี ก็ไม่ได้แพงมากและยังมีปันผลที่น่าสนใจนะคะราคาพื้นฐาน สี่บาทเจ็ดสิบ ค่ะ
ต่อต่อที่ทิสโก้นะครับรายงาน <coughs> กำไรไตรมาสสี่ออกมาเป็นธนาคารแรกนะครับมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ ลดลง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year จากทั้งรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมลดลง และมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับแต่ดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะครับเนื่องจากกำไรจากเครื่องมือทางการเงินสูงกว่าคาดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับจากรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงแล้วก็ถึงแม้จะมีการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ ถ้าดูกำไรทั้งปี หกสาม นะครับอยู่ที่ หกพัน ล้านนะครับลดลง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยลดลงนะครับจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็สินเชื่อหดตัวลงนะครับนอกจากนี้ยังมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นด้วย ในส่วนของปี หกสี่ นะครับคาดว่า ทิสโก้ นะครับจะมีกำไร หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการตั้งสำรองลดลงเป็นหลัก ทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานเป็น เก้าสิบสอง บาทนะครับจากการคาดหวังเงินปันผลที่จะกลับมาจ่ายตามปกติได้นะครับซึ่งคิดเป็นผลตอบแทนเงินปันผลสูงถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำทยอยซื้อสำหรับทิสโก้ครับ
ต่อไปก็เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ เมื่อวานนะครับ เอ่อ เขาก็ได้รายงานกับตลาดหลักทรัพย์นะฮะว่าได้จะเข้าลงทุนในบริษัทใหม่แห่งหนึ่งนะครับ โดยจะให้บริษัทย่อยชื่อ อาร์ เอส เอ็กซ์ นะฮะเข้าลงทุนในบริษัทเชสเอเชียนะครับที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยบริษัทดังกล่าวเนี่ยจะมีบริษัทลูกอีกสามแห่งนะครับ โดยกลุ่มบริษัทเชสเอเชียเนี่ย จะประกอบธุรกิจนะครับ ให้บริการสินเชื่อนะครับ การบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพนะครับ การทวงถามหนี้นะครับ การดำเนินคดี และก็ตลอดจนการบังคับคดีนะครับ โดยใช้เงินลงทุนในครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งได้มาจากการกู้ระยะยาวนะครับ จากสถาบันการเงินนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านนะครับ โดยมีระยะเวลาการชำระเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด ปีนะครับ เบื้องต้นเนี่ย อาร์ เอส แจ้งว่าบริษัทเชษนะครับ มีรายได้ปีละประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านในปีนี้นะฮะ แล้วก็จะมี อัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรตามสัดส่วนที่เข้าลงทุนนะครับคาดว่าน่าจะเพิ่มกำไรในปี หกสี่ ได้ราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากที่เราคาดว่าในปี หกสี่ จะมีกำไรอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับก็ยังมี synergy ร่วมกันนะฮะอย่างเช่นตัว อาร์ เอส มีสื่อนะฮะน่าจะช่วยในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทดังกล่าวนะครับการใช้ call center นะฮะของเชษนะครับที่มีอยู่ราว สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนะครับในการขายสินค้านะฮะซึ่งก็พอๆกับ telesales ของตัว อาร์ เอส นะครับการให้สินเชื่อลูกค้าที่ซื้อสินค้าของ อาร์ เอส Mall นะครับซึ่งขนาดสินค้าที่ซื้อเนี่ยก็อาจจะตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฐานข้อมูลที่แต่ละฝ่ายมีอยู่นะครับวันนี้เนี่ยตัว อาร์ เอส จะมี Conference Call นะครับก็คงมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ทิศทาง Synergy ว่าจะสร้างการเติบโตได้มากน้อยเพียงใดนะครับเพื่อใช้ในการประเมินราคาพื้นฐานใหม่อีกครั้งนะครับเราคงเราแนะนำซื้อเก็งกำไรนะฮะจากการเข้าลงทุนในธุรกิจใหม่นะครับซึ่งจะช่วยสร้างการเติบโตได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะในส่วนของภาพรวมราคาทองคำในวันนี้นะคะเรามองว่าหลังจากที่มีการบวกขึ้นมาได้นะคะบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะราคาทองคำสปอตในช่วงเช้านี้นะคะตรงนี้เนี่ย ก็อยู่ท่ามกลางการทรงตัวของดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่ในกรอบของการแข็งค่านะคะก็ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรตื่นเต้นนะคะจากฝั่งสหรัฐยกเว้นแต่ในเรื่องของความคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีเข้ามาหลังจากที่ล่าสุดนะคะนางเจเน็ตเยเลนเนี่ยว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่ของสหรัฐนะคะก็ได้แสดงความเชื่อมั่นว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยจะเป็นมาตรการที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนให้สามารถรับมือกับวิกฤตในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังเป็นปัจจัยบวกที่เป็นแรงหนุนต่อภาพราคาทองคำในระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยทำให้มีการ rebound กลับขึ้นมานะคะอันนี้ก็คงจะต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อนะคะในเรื่องของการออกมาตรการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐแล้วก็เป็นความคาดหวังที่จะเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาในเรื่องของการเข้ารับตำแหน่งของนายโจไบเดนนะคะรวมถึงการเคลื่อนไหวของดอลลาร์สหรัฐกันอย่างใกล้ชิดนะคะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของทิศทางของ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ เอส พี ดี อาร์ ที่มีการซื้อสลับขายเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำตรงนี้เนี่ยเรามองว่าระยะสั้นๆนะคะอาจจะ ยังอยู่ในช่วงของการพักฐานอยู่นะคะ การฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างในวันนี้เนี่ยจังหวะน่าจะมีจังหวะชะลอแถวแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะคะ ขณะที่แนวรับเนี่ยมองระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เราแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ จี โอ เอส สองศูนย์ นะคะ ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ขณะที่ จี โอ เอส สองหนึ่ง เนี่ย เป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตอยู่ประมาณ ห้า เหรียญค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของทองคำค่ะ